สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันในหัวข้อหน่วยที่ 1 เรื่องเศษส่วนนั่นเองนะคะ หลายชั่วโมงที่ผ่านมาหรือหลายคลิปที่ผ่านมานะคะ จะเป็นเรื่องการทบทวนเศษส่วนใช่ไหมสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเศษส่วนโดยหัวข้อที่จะเรียนนะคะ จะเป็น หัวข้อของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเศษส่วนในชั้นป.5 นะคะ เรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ มาดูเลยนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนในชั้นป.5 นะคะ เราจะใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะใช้ยังไงเรามาดูสถานการณ์ที่ครูอายกให้เลยดีกว่านะคะ คุณครูเขาบอกว่าพิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ โดยการให้นักเรียนเนี่ยหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน2มา 5 จำนวน นักเรียนตอบเลยนะคะว่ามีเศษ3ส่วน6เศษ5ส่วน10เศษ8ส่วน16เศษ12ส่วน24เศษ20ส่วน40นั่นเองค่ะนักเรียนตอบมา 5 จำนวนแล้วคุณครูว่ายังไงต่อ คุณครูเขาก็เลยบอกว่าตัวเศษและตัวส่วนของจำนวนที่นักเรียนยกมา 5 จำนวนเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เศษส่วนที่ ยกมาทั้งหมด 5 จำนวนนะคะ สัมพันธ์กันอย่างไรไปดูเลยนะคะ เด็กชายก็เลยตอบไปว่าพิจารณาเศษ3ส่วน6พบว่า6เป็น2เท่าของ3หรือ3เป็นครึ่งหนึ่งของ6นั่นเองนะคะลักษณะคล้ายๆกันเลยก็คือเศษ5ส่วน10ก็พบว่า10เนี่ยเป็น2เท่าของ5หรือ5เป็นครึ่งของ10นะคะ เศษ8ส่วน16ก็เช่นเดียวกันค่ะ16เป็น2เท่าของ8หรือ8เป็นครึ่งของ16เศษ12ส่วน24ก็พบว่า24เป็น2เท่าของ12 12เป็นครึ่งของ24ตัวสุดท้าย20ส่วน40พบว่า40เป็น2เท่าของ20หรือ20เป็นครึ่งของ40นักเรียนอาจจะยังสงสัยหรืออาจจะยังงงๆว่าอะไรทำไมมันคือยังไงครูอายขอยกตัวอย่าง20เป็นครึ่งของ40ก็คือ20เป็นครึ่งของ40ก็คือ40เนี่ยครึ่งนึงก็คือ20เห็นไหมคะมันก็คือครึ่งนึงดังนั้นไอตัวด้านหน้า2เท่าของ20ก็คือการที่เรานำ20มาบวกกัน2ครั้งนะคะก็คือ20คูณ2ก็ได้หรือ20บวกกัน2ครั้งมันก็จะเท่ากับ40ก็คือ40เนี่ยเป็น2เท่าของ20นั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปของเรานะคะ คุณครูเขาก็เลยถามว่าตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน2เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เพราะว่าที่เขายกตัวอย่างมาทั้งหมดเห็นไหมคะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยเป็น2เท่าของตัว ส่วนกันทั้งนั้นขอโทษที เป็น2เท่าของตัวเศษกันทั้งนั้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเขาเลยถามว่า มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เลยตอบไปว่าตัวส่วนเป็น2เท่าของตัวเศษหรือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนนั่นเองนะคะครูอายก็เลยสรุปไว้ว่านะคะ เศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน2ตัวส่วนเป็น2เท่าของตัวเศษหรือตัวเศษเป็นครึ่งของตัวส่วนดังนั้นในชั้นป.5 ค่ะนักเรียนเวลาที่เราจะ หาหรือเปรียบเทียบ ว่าตัวไหนเท่ากับเศษ1ส่วน2เราจะดูได้โดยการที่เรานำความสัมพันธ์ก็คือตัวเศษเป็นครึ่งของตัวส่วนหรือตัวส่วนเป็น2เท่าของตัวเศษนั่นเองนะคะดังนั้นเรามาดูกันต่อไป ครูอายบอกการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะเรามีความสัมพันธ์ เรามาพิจารณาความสัมพันธ์ของตัวเศษและตัวส่วนนั้นๆกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกที่เราเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้นะคะก็คือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแสดงว่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ถ้าสมมติว่าเรายกตัวอย่างเศษส่วนมาตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแสดงว่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คำว่าครึ่งหนึ่งนักเรียนคะคำว่าครึ่งหนึ่งนักเรียนยังสงสัยอยู่ไหมครึ่งหนึ่งในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นครูอายบอกว่าครูอายมี10นะ ครูอายมี10นะคะครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5ใช่ไหม5บวกกัน2ครั้งครึ่งหนึ่งมันก็เลยมีแค่5ดังนั้น ยกอีกถ้าครูอายมี5ครึ่งหนึ่งของครูอายก็คือเท่าไหร่คะนักเรียน2เศษ1ส่วน2บวกกันกับ2เศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะครึ่งหนึ่งก็คือ2เศษ1ส่วน2หรือ จะเป็น 2.5 ก็ได้นั่นเองนะคะจะเป็น 2.5 ก็ได้ มีค่าเท่ากันนะคะระหว่าง2เศษ1ส่วน2หรือ 2.5 นั่นเองดังนั้นคำว่าครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของตัวจำนวนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลย ตัวต่อไปนะคะ ตัวเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแสดงว่ามากกว่าเศษ1ส่วน2และก็ตัวต่อไปตัวเศษน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแสดงว่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นักเรียนจำความสัมพันธ์นี้ไว้ดีๆนะคะเพราะว่าเราจะนำความสัมพันธ์นี้นำไปใช้ในการที่เราจะไปเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์เนาะดังนั้น ตัวเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนดังนั้นเราจะแสดงว่ามากกว่าเศษ1ส่วน2แล้วถ้าตัวส่วนน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ขอโทษทีตัวเศษน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนแสดงว่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองอาจจะยังงงๆเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่างแรกควาย ยกตัวอย่างมาเศษ8ส่วน12เนี่ย จะให้เปรียบเทียบโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ว่ามันจะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2เนี่ยนักเรียนจะใช้ความสัมพันธ์ไหนอันดับแรกค่ะนักเรียนเขาบอกตัวเศษใช่ไหมจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนหรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนหรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนใช่ไหมอันดับแรกเรามาหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนกันก่อน ครึ่งหนึ่งของ12นะคะหาได้ง่ายๆหรือนักเรียนจะนำไปหาร2ก็ได้12หารด้วย2ครึ่งหนึ่งนะคะก็จะเท่ากับ6นั่นเองใช่ไหมหรือใครไม่หารใครรู้ว่าครึ่งหนึ่งของ12คืออะไรนักเรียนก็สามารถที่จะเขียนได้เลยนะคะครึ่งหนึ่งของ12นะคะคือ6ดังนั้นเรามาดูความสัมพันธ์กันเลยเมื่อกี้ความสัมพันธ์มีอยู่ว่าตัวเศษเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนใช่ไหมคะดังนั้นเราเอาตัวเศษมาตัวเศษของเราคือ8ตัวเศษของเราคือ8มาดูซิว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ6ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ ต้องมากกว่าดังนั้นตัวเศษที่เรามีค่าเป็น8เนี่ยมากกว่า6แน่นอนดังนั้นเมื่อกี้เข้าความสัมพันธ์คือถ้าตัวเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนดังนั้นมันจะถือว่ามากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองเห็นไหมคะครูอาย เห็นไหมเศษ8ส่วน12มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ12คือ6เห็นไหมเราหา6มาแล้วดังนั้น8เนี่ยมากกว่า6มันก็เลยสรุปได้เลยว่าเศษ8ส่วน12เนี่ยมากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองพอเริ่มจะได้แล้วใช่ไหมเรามาดูตัวอย่างตัวถัดไป เศษ3ส่วน6อยากนำมาเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2ว่ามันจะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ดังนั้นเรามาหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนกันก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนคือ3ใช่หรือไม่ เพราะว่าส่วนของเราคือ6ครึ่งหนึ่งก็คือ3นั่นเองนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ3ทีนี้เรานำตัวเศษมาเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งนั่นคืออ้าว3และ3 3และ3เท่ากันเอ๊ะยังไงนะยังไงนะเรามาดูเลยดีกว่าค่ะ เศษ3ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ6คือ3ซึ่ง3เป็นครึ่งหนึ่งของ6พอดีอาจจะยังสงสัยหรืออาจจะยังงงๆก็คือ3เนี่ยตัวเศษของเราเนี่ยค่ะตัวเนี้ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของเลขนี้อยู่พอดีเลยคือเลข6เนี่ยดังนั้นเราเลยถือว่ามันเท่ากับเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะเมื่อกี้ความสัมพันธ์คือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนจะเท่ากับเศษ1ส่วน2เห็นไหมคะตัวเศษคือ3เป็นครึ่งหนึ่งของ6ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าเศษ3ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ เรามาดูกันในตัวอย่างตัวต่อไป ตัวอย่างนี้ครูอายยกเศษ13ส่วน31นะคะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยเขาสรุปว่าน้อยกว่าเอ๊ะทำไมน้อยกว่านะ ทำไมน้อยกว่าอันดับแรกนักเรียนต้องหาเห็นไหมคะขั้นตอนแรกนักเรียนต้องหาก่อนว่าตัวส่วนครึ่งหนึ่งของตัวส่วนคืออะไรก็คือ15ส่วน5เห็นไหมคะหรือใครจะเขียนเป็น15เศษ1ส่วน2อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้นเราเอา 15.5 หรือ15เศษ1ส่วน2มาเปรียบเทียบกับตัวเศษ ก็คือ13ซึ่ง13ของเราตัวเศษน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนจะมีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองเห็นไหมคะตัวเศษของเรา13น้อยกว่า15น้อยกว่า15ดังนั้นเราสรุปได้ทันทีว่า เศษ13ส่วน31น้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะนักเรียนเห็นไหมความสัมพันธ์ที่ครูให้มา3หัวข้อสำคัญมากนะคะนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จำให้ได้ถึงจะสามารถเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2ได้นั่นเองนะคะโดย มาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะเศษ12ส่วน18มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ อันดับแรก ให้นักเรียนหาครึ่งหนึ่งของ18ครึ่งหนึ่งของ18คืออะไรนะ ก็คือ 9 นั่นเองใช่ไหมคะ คือ 9 นั่นเอง ดังนั้นเรานำ 12 ของเรามาเปรียบเทียบดูซิว่า 12 เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า 9 ดังนั้น 12 ต้องมากกว่า 9 อยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อใช้คำว่ามากกว่า 9 หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ดังนั้นสรุปได้ทันทีเลยค่ะว่าเศษ 12 ส่วน 18 มากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเอง เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ 18 เป็น 9 ใช่ไหม แล้ว 12 มากกว่า 9 เหมือนที่ครูอธิบายเมื่อกี้เลยนะคะ น่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างถัดไป ครูอายบอกว่าพิจารณาเศษส่วนทั้ง 5 จำนวนนี้นะคะ แล้วตอบคำถาม ซึ่งคำถามของครูอายก็คือว่าเศษส่วนใดมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เศษส่วนใดมีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2เศษส่วนใดมีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน2ดังนั้นนักเรียนจะต้องนำเศษส่วนที่ครูอายกำหนดให้เนี่ยมี 5 จำนวนดังนั้นนักเรียนจะนำมาเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ โดยเปรียบเทียบทีละตัวเนาะ อันดับแรกนักเรียนเปรียบเทียบเศษ5ส่วน9ก่อน เศษ5ส่วน9นั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามาดูตัวส่วนของ9 9ของเรานะคะ 9ของเราครึ่งหนึ่งของ9ครึ่งหนึ่งของ9ก็คือเศษ4ขอโทษที 4.5 ใช่หรือไม่ หรือ4เศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ ดังนั้น ครูอาย ใช้ โทษทีลูก เดี๋ยวจะลบก่อนเนาะ ดังนั้น 9 ครึ่งหนึ่งก็คือ 4.5 ขออนุญาตใช้ 4.5 นะคะ ดังนั้นเรานำ 4.5 มาเปรียบเทียบกับ 5 ได้เลย ดังนั้น 5 มากกว่า 4.5 เอ๊ะ เมื่อกี้เมื่อความสัมพันธ์ตัวเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ดังนั้นแสดงว่ามันก็จะมีค่ามากกว่า ครูอายตอบได้ทันทีเลยค่ะว่าเศษ5ส่วน9อยู่ในส่วนของเศษส่วนที่มีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเอง นำมาตอบได้เลยนะคะ ตัวนี้เราทำและขีดค่า ตัวต่อไปเศษ4ส่วน13ดังนั้นเศษ4ส่วน13 เอ๊ะ เราจะหายังไงอันดับแรกเห็นไหมคะหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก่อน ครึ่งหนึ่งของตัวส่วน เอ๊ะนักเรียนอาจจะหายังไงอะครูอาย13 ครึ่งหนึ่งของ13คืออะไร นักเรียนก็ลองหาใกล้เคียงก่อนนะคะ6 6 6คูณ2ได้12ใช่ไหมดังนั้นอันนี้เป็น13แสดงว่ามันจะต้องเป็น 6.5 นั่นเองนะคะ เป็น 6.5 ดังนั้นเรานำมาเปรียบเทียบกับตัวเศษเลย4เปรียบเทียบกับ 6.5 น้อยกว่าแน่นอนนะคะ 4 น้อยกว่า 6.5 แน่นอน ดังนั้นเมื่อตัวเศษน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ดังนั้นก็จะน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะครูอายนำมาใส่ไว้ตรงนี้เลย13ตัวนี้หาแล้วนะคะ เรามาหาตัวต่อไป เศษ10ส่วน20 เอ๊ะคุ้นๆไหมเศษ10ส่วน20ตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนพอดีเลย ดังนั้นตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนพอดี นั่นก็คือเท่ากับเศษ1ส่วน2เลยค่ะ เท่ากับเศษ1ส่วน2เลยนั่นเองนะคะ ตอบได้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่3เศษ19ส่วน44เอ๊ะเศษ19ส่วน44อันดับแรกนะคะ เวลาที่นักเรียนหานะ อันดับแรกนักเรียนหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก่อน ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนระหว่าง44นักเรียนหาครึ่งหนึ่งได้แล้วก็คือ22นักเรียนเขียนไว้เลย นักเรียนเขียนไว้เลยนะคะ แล้วนักเรียนนำตัวเศษของเราเนี่ยค่ะมาเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งเมื่อกี้ ดังนั้น19กับ22เป็นยังไงกันคะนักเรียน19น้อยกว่า22แน่นอนนะคะ ถ้าตัวเศษของเราน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วนดังนั้นมันก็จะน้อยกว่านั่นเองนะคะครูอายก็เลยนำมาเขียนในช่องนี้19ส่วน44นะคะน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวสุดท้ายแล้วดังนั้นเศษ12ส่วน18นะคะ เศษ12ส่วน18อันดับแรกนะคะครูอายแยกมาไว้ตรงนี้เลยดีกว่าขีดตรงนี้เลยนะคะเศษ12ส่วน18อันดับแรกครึ่งหนึ่งของ18คืออะไรนะ ครึ่งหนึ่งของ18นักเรียนอาจจะอุ้ยครูอายหนูหาไม่ได้เลยหนูคิดไม่ได้ว่าครึ่งหนึ่งคืออะไรนักเรียนก็นำไปหาร2ได้เลยหนูนำ18ไปหาร2ได้เลยนะคะ ครึ่งหนึ่งของ18ก็คือ9นั่นเองนะคะนักเรียนครึ่งหนึ่งของ18ก็คือ9ดังนั้นครูอายนำ12มา เปรียบเทียบ ครูอายนำ12 มาเปรียบเทียบนะคะ 12 กับ 9 มากกว่าแน่นอนใช่ไหม 12 มากกว่า 9 ดังนั้นตัวเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ดังนั้นมันก็จะมากกว่านั่นเองนะคะ ก็คือเรานำมาใส่ในหัวข้อที่เป็นเศษส่วนที่มากกว่าเศษ1ส่วน2ได้เลยนะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนเราหาครบทั้ง 5 ตัวแล้ว และนำมาตอบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้อธิบายน่าจะเข้าใจละ ในแบบฝึกหัดนะคะครูอายอยากจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 7นะลักษณะคล้ายเหมือนที่ครูอายยกตัวอย่างไปเมื่อตัวอย่างเมื่อกี้เลยค่ะนักเรียนค่ะในการที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะ ให้นักเรียนทำในหน้าที่ 7 เนาะ แต่ครูอายจะให้นักเรียนทำแค่ข้อ 1 ใหญ่และข้อ 2 ใหญ่นะคะ ดังนั้นข้อ 1 ใหญ่เนี่ย โจทย์ จะลักษณะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ 5 เมื่อกี้เลยนะคะ โจทย์จะคล้ายๆเมื่อกี้เลย ดังนั้นให้นักเรียนหาทีละตัวนำเศษส่วนนะคะ ไปหาทีละตัวก็คืออันดับแรก นักเรียนจะต้องหา ว่าตัวส่วนของเศษส่วนนั้นเนี่ย มีครึ่งหนึ่งคืออะไร แล้วนำตัวเศษไปเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็นำไปตอบในช่องที่มันมากกว่า มันน้อยกว่า หรือเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านมีแค่หน้าเดียวแล้วก็2ข้อนั่นเองนะคะ อยากให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ สามารถที่จะดูคลิปซ้ำได้อีก หรือไม่เข้าใจจริงๆเลยค่ะครูอาย สามารถที่จะทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูอายได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนขาวันนี้ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะครูอายขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ